นี่ก็มาดูรถ ซี ดี ห้า ฝาใสนะครับของเสียแรดครับ กำลังเข้าตักดินอยู่ที่หนองบ้านขาม เป็นงานสระหลวงครับที่ขุด ระหว่างเอาไว้ เก็บกักน้ำ เพื่อการใช้ใน เป็นใช้เป็นน้ำประปานะครับ ที่เก็บกักน้ำไว้ใช้ในหมู่บ้านครับ วันนี้รถไม่เยอะนะครับรถวิ่งอยู่ประมาณสิบกว่าคันครับหายไปหลายคันเหมือนกันครับ เพราะว่าบางคนก็ติดธุระนะครับ วันนี้วิ่งอยู่ประมาณสิบ สิบเอ็ดคันครับวันนี้ แต่ก็พอดีนะครับรถไม่ต้องรอคิวครับมาก็ตักได้เลยครับ วันนี้วิ่งไกลนะครับวิ่งอยู่ประมาณระยะทางเกือบสองกิโลครับ แต่ว่าที่ทิ้งดินไม่ค่อยมีนะครับที่แคบนะครับเพราะว่า ต้องไปถมทางของสาธารณะนะครับ ที่บ้านโบกนะครับต้องวิ่ง ระยะทางไกลหน่อยนะครับ ตอนนี้รถก็กำลังลงมานะครับกำลังจากพักเที่ยงนะครับกินข้าวเที่ยงนะครับรถกำลังจ่อลงมา ก็จะรอตักนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังใส่ดินอยู่นะครับพิกุลทองดำซิ่งครับ วันนี้ตีเล็กเขาเป็นคนตักนะครับ โกเบ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบครับมักไฟนะครับ ของเสียอิ๋ว อีกคันทำ slope อยู่นะครับ แมคโครอยู่แท่นสูงนะครับรถดำอยู่ข้างล่างนะครับตักง่ายครับ ครับก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับติดตามคลิปต่อไปของพิกุลทองดังซิ่งนะครับขอบคุณครับ